ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญในประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะคะศักยภาพของแรงงานไทยในเวทีอาเซียนค่ะขอต้อนรับท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะคะหม่อมหลวงปุณธริกสมิติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอินชอนเกมเพิ่งจบไปแต่เราเนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่ก็ต้องคนไทยก็ต้องให้กำลังใจเยอะๆเหมือนกันเปรียบเสมือนการแข่งขันยิ่งกว่าเอเชียนเกมอีกนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็น ค่ะ เป็นการแสดงศักยภาพจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราการแข่งขันอาเซียนเนี่ยเป็นเหมือนบันไดขั้นที่สาม
ค่ะ
ขั้นที่สี่เนี่ยน้องๆเหล่านี้จะถูกเก็บตัวเพื่อไปแข่งขันในระดับโลกที่เรียกว่า World Skills สมัยก่อนเรียกว่า Skill Olympic ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นการแข่งขันโอลิมปิกในเรื่องของทักษะหรือ
นะคะ
skill จริงๆค่ะ
โอ้โหถือว่ามีความยิ่งใหญ่แล้วต้องใช้ความพยายามความรู้ความสามารถอย่างมากเลยก่อนอื่นคงจะต้องเรียนถามท่านอธิบดีค่ะได้บอกถึงที่มาที่ไปประวัติความเป็นมาของการแข่งขันนะคะในรายการนี่แหละค่ะแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนซึ่งครั้งนี้เขาก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบแล้วที่กรุงฮานอยนะคะ
ใช่ค่ะ สิบค่ะ ค่ะ คือกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยนะคะ เราคิดกันมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สามแปด โดยการสนับสนุนขององค์การแรงงานระหว่างประเทศค่ะ ว่าในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย ถ้าเราอยากจะพัฒนากำลังแรงงานของเราเนี่ย เราต้องส่งเสริมเยาวชน
ค่ะ อืมค่ะ
เยาวชนของเราเนี่ยคือความหวังของประเทศเรานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกสองปีเราจะจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนขึ้นมา โดยผลัดกันเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
นะคะ โดยข้อสอบทั้งหลายอะไรต่างๆ สาขาที่แข่งเนี่ย เรานำมาจากการแข่งขันในระดับโลก
โอ
เทค้โนโลยีของข้อสอบเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปทุกปี
ค่ะ
เพราะว่าก็จะเป็นไปตามเทคโนโลยีของโลก
อืม
บริษัทที่มาช่วยออกแบบก็คือพวกเป็นผู้ผลิตสินค้าที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่หมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เนี่ยเยาวชนเหล่านี้เนี่ยนะคะ ถ้าผ่านการแข่งขันนี้ได้ก็ตอบโจทย์ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน
อืม ค่ะนะคะการแข่งขันในครั้งนี้ถ้าจะมองไปแล้วนี่มันมีความสำคัญกับน้องๆที่เป็นตัวแทนเยาวชนคนไทยเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าต้องมีการเก็บเนื้อเก็บตัวด้วยนะคะมีความสำคัญต่อคนที่ไปแข่งและมีความสำคัญต่อประเทศรวมไปถึงการพัฒนาระบบศักยภาพของแรงงานไทยของเราอย่างไรคะท่าน
นะคะ ค่ะ สำหรับตัวน้องๆเนี่ยนะคะ น้องๆเนี่ยได้ลงมาปฏิบัติจริงแล้ว จากที่เรียนมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นความรู้ในภาคทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่ มีภาคปฏิบัติบ้าง แต่การแข่งขันเนี่ยน้องๆจะได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะฝีมือจากที่เรียกว่าสุดยอดของวิชาทั้งหลาย
อืม ค่ะ
นะคะ อย่างศูนย์ อย่างการเก็บตัวของช่างเชื่อมเนี่ย ศูนย์ช่างเชื่อมเป็นเรียกว่าระดับสากล
ค่ะ
มีมาตรฐานในระดับโลกนะคะ
อืม
น้องๆจะได้ฝึกฝนจนมีฝีมือที่เรียกว่าก็ต้องเรียกว่าเยี่ยมยุทธนะคะ
ค่ะ
และเทคโนโลยีงานเชื่อมของเรานี่ถือว่าเป็นที่หนึ่งในโลกได้เหรียญทองเป็นประจำ
โอ้โห
ทีนี้ในส่วนของประเทศเนี่ย การที่เราได้รับรางวัลเนี่ยถือว่าถ้าในระดับอาเซียนก็ถือว่าเราสุดยอดที่สุดในอาเซียน
อืม
ถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยก็สุดยอดที่สุดในโลก
ค่ะ
ก็สร้างความเชื่อมั่นกับนักลงทุนทั้งหลายว่าช่างฝีมือของไทยนี่มีฝีมือในระดับโลกเลยนะคะ
ค่ะ อืม นี่ก็ถือว่ามันจะเป็นทุกอย่างมันจะเป็นห่วงโซ่แห่งความสำเร็จที่เชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับระบบอุตสาหกรรม เศรษฐกิจ แล้วก็ภาพรวมของการสร้างความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ
ของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาด้วยนะคะทีนี้สาขาที่เราไปแข่งขันทั้งหมดเห็นบอกว่ามีตั้งยี่สิบกว่านะยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ใช่ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อยากจะให้ท่านอธิบดีได้ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะสาขาอย่างที่เมื่อกี้ได้ยกตัวอย่างแล้วนะคะเทคโนโลยีงานเชื่อมซึ่งเดี๋ยวคงจะมีน้องมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะมีสาขาอย่างเช่นถ้าเป็นเทคโนโลยีเนี่ยนะคะเป็น mechatronic ซึ่งเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ผสมกับระบบ
ค่ะ
automation ซึ่ง
โอ้โฮ
ควบคุมให้เครื่องยนต์ทำงาน
ค่ะ
หรือเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ออกแบบเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า แคด นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสาขาเหล่านี้เรียกว่าเป็น high technology
อืม
สาขาสมัยใหม่อย่างเช่นพวกระบบสาย Network Cabling อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
สาขาที่เป็น in trend สำหรับเยาวชนออกแบบกราฟิกนะคะแม้แต่สาขาในเรื่องของก่อสร้างนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาก่อสร้างนี่เราก็มีหมดนะคะ
อา ค่ะ
เป็นไม่ว่าจะเป็นก่ออิฐปูกระเบื้องนะคะท่อสุขภัณฑ์นะ
โอ้
ในเรื่องของช่างไฟฟ้าไม่ใช่ช่างไฟฟ้าอย่างเดียวละ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเทคโนโลยีไฟฟ้าในอาคาร
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยระบบเทคโนโลยีก็คือว่าทุกอย่างมาคุมอยู่ที่แผงวงจรตัวเดียวในบ้านทั้งหมดเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นช่างธรรมดาแต่คุณต้องเรียนรู้เทคโนโลยีที่สามารถควบคุมระบบได้หมดื
ค่ะ อ มค่ะ
นะคะ หรือว่าเทคโนโลยีในเรื่องช่างแอร์เช่นเดียวกันแอร์เนี่ยอย่างแอร์ที่ในในห้องส่งเนี่ยไม่ใช่แอร์ระบบธรรมดาเพราะน้องๆเหล่านี้เนี่ยต้องมีฝีมือที่เรียกว่ายอดเยี่ยมถึงจะสามารถเข้ามาทำข้อสอบแบบนี้ได้นะคะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ โอ้ นะคะช่วงเวลาก่อนที่น้องๆเองเนี่ยที่รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยและเราหาสุดยอดฝีมือนะคะของประเทศเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นระดับขั้นเทพกันแล้วเนี่ยนะคะที่จะต้องไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
ค่ะ
น้องๆเองก่อนจะไปแข่งขันต้องมีการเก็บตัว และน้องๆได้มีโอกาสพัฒนาทักษะหรือว่าฝีมือเพิ่มมากขึ้นก่อนจะไปแข่งขันเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ค่ะน้องๆเหล่านี้เนี่ยนะคะผ่านการแข่งขันระดับที่เรียกว่าจากระดับภาคมาก่อน
ค่ะ
และมาแข่งขันในระดับประเทศนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้จะก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับอาเซียน
อืม ค่ะ
ซึ่งเด็กๆเหล่านี้เนี่ยเขาได้รับการเก็บตัวนะคะฝึกเข้มข้น
ค่ะ
จากเรียกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากอาจารย์ที่ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอะค่ะแต่ละด้านของเขาอะนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ก็คือจะต้องได้รับการติวเข้มก่อน
ติวเข้มมากค่ะใช่
ค่ะทั้งหมดที่เดินทางไปมีจำนวนกี่คนคะท่าน
ทั้งหมดมีสี่สิบเอ็ดคนนะคะในยี่สิบเอ็ดสาขาค่ะ
สี่สิบเอ็ดคนในยี่สิบเอ็ด สาขา
ค่ะ
นะคะ ความพร้อมตอนนี้เนี่ยเรามีความพร้อมมากน้อยเพียงใดคะสำหรับน้องๆนี่
ก็เกินร้อยนะคะ เมื่อกลางวันก็คุยกันแล้วว่าเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ สิ่งที่ท่านมองว่าอาจจะยังเป็นช่องโหว่หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเติมเต็มให้กับเขาเนี่ยเพื่อที่จะไปเนี่ยจะได้ไม่เกิดบางคนอาจจะไปครั้งแรกอาจจะมีความตื่นเต้นบ้าง
ค่ะค่ะ
ท่านเองได้ฝากกำชับส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะก็คงเรื่องภาษาค่ะ
ค่ะ
ข้อสอบคำสั่งต่างๆเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อืม
ทีนี้บางทีจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อสอบประมาณ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็จะต้องมีความเข้าใจที่จะปรับให้ได้ในเรื่องของ
อ๋อ ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะหรือข้อสอบที่ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เราก็จะเชิญทางคุณคริสนะคะมาช่วยติวเข้มให้น้องๆก่อนเดินทางนะคะ
เป็นแบบภาษาอังกฤษเอาเข้าใจง่ายที่สุดในช่วงเวลา
ใช่ใช่ค่ะ
ระยะสั้นแบบนี้เนาะ
ค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มีการติวในเรื่องภาษาเทคนิคมาแล้วนะคะส่วนหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็คิดว่าเรื่องสมาธิเรื่องสติมีความสำคัญมากถ้าเรามั่นใจเนี่ยนะคะสู้เลยค่ะ
อืมนะคะทีนี้
สู้ได้
อยากจะให้ท่านอธิบดีนะคะได้ฝากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามการแข่งขันของเราจะเริ่มต้นก็คือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
ใช่ค่ะ
หลายวันเลยทีเดียว
ค่ะจะเริ่มแข่งขันเนี่ยยี่สิบสี่
นะคะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะยี่สิบสามเป็นวันพิธีเปิด
ค่ะ ค่ะ
และประกาศก็ประกาศผลก็วันที่ยี่สิบแปดค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยนะคะอยากให้ส่งแรงใจไปเชียร์น้องๆซึ่งเป็นนักศึกษาชีวศึกษาเป็นเป็นส่วนใหญ่นะคะนักศึกษาที่เรียนมหาวิทยาลัยก็มีแล้วก็
อืม ค่ะ
เยาวชนที่ทำงานอยู่นะคะอายุไม่เกินยี่สิบสองปีเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมีความสามารถมากแล้วก็เป็นตัวแทนหรือเป็นเรียกว่าเป็นต้นแบบให้เห็นได้ว่าเยาวชนเราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตจากฝีมือแรงงานได้โดยไม่ต้องจบการศึกษาสูงหรือเป็นปริญญาทั้งหมดก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
เช่นเดียวกันในต่างประเทศที่เขายอมรับความเป็นมืออาชีพแบบนี้ค่ะ
ค่ะนะคะยิ่งพอ เอ อี ซี กำลังจะมาถึงอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยพวกเขาถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญมาก
ค่ะ เป็นที่ต้องการมากค่ะ
ค่ะนะ
เป็นเรียกว่าเศรษฐกิจเป็นเป็นตัวที่จะบุกเบิกเศรษฐกิจของประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
ประเทศจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเยาวชนเหล่านี้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าความพร้อมตอนนี้กำลังใจของน้องๆก็คือเต็มร้อย
เต็มร้อยค่ะเดี๋ยวลองถามน้องๆดูนะคะ
ค่ะ ได้นะคะโอ้น่าเสียดายเวลาในช่วงแรกของท่านอธิบดีหมดลงแต่ไม่เป็นไรแต่วันนี้ท่านอธิบดีได้นำเอาน้องๆสองท่านมารวมไปถึงคณะอาจารย์ที่จะเดินทางไปด้วยใช่ไหมคะมาร่วมนะคะบอกเล่าถึงความรู้สึกแล้วก็การเตรียมความพร้อมของพวกเขากันในช่วงนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะคะหม่อมหลวงปุณธริศมิติที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด ยี่สิบหก ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา